คนไทยที่อยู่ที่เมืองไทยหรือว่าทั่วโลกนะครับ เคยรู้จักน้ำช่อดอกมะพร้าวไหมครับ เขาบอกว่าน้ำช่อดอกมะพร้าวเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่มาจากมะพร้าวก่อนที่จะเป็นลูก ก็คือจะเป็นหยดแบบนี้นะครับ เห็นว่ากว่าจะได้แต่ละหยดก็คือค่อนข้างใช้เวลานานมากเลย แล้วผมเนี่ยความรู้ใหม่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ค่อยเป็นสายสุขภาพหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ มาที่งานวันนี้นะครับNatural Expo ของทีม Thailand นะครับ ของ Thai Trade ก็เลยอยากมาชิมว่ามันอร่อยหรือว่ามันเป็นรสชาติแบบไหนนะครับ แบบนี้นะ เตรียมไว้แล้วเขาบอกว่ามีคุณประโยชน์มากมายเลยนะครับ เดี๋ยวชิมกันดู มันมีความคล้ายๆน้ำอ้อยหอมๆ มันอาจจะไม่เหมือนน้ำมะพร้าวอย่างทีเดียวเลย แต่ว่ามันมีความหอมอ่ะหอมแล้วก็ได้กับสุขภาพนะครับ แล้วก็เขายังมีผลิตภัณฑ์อื่นที่เป็นคล้ายๆน้ำสลัดนะครับ อันนี้เหมือนสกัดมาเป็นน้ำส้มสายชู แล้วก็เอามาทำเป็นสลัด แล้วก็ยังมีพวกตัวนี้สีมันธรรมชาตินะครับ มันเปลี่ยนเองนะครับ น้ำช่อดอกมะพร้าวแบรนด์ชีวาดีนะครับ ที่เมืองไทยมีขายที่ฟู้ดแลนด์ยังไงก็คนไทยที่อยู่ที่เมืองไทยลองนะครับ คนไทยที่อยู่ที่อเมริกายังไม่มีนะครับ